กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอยู่ฝั่งไทยและอยู่ฝั่งลาว มื้อนี้มาพบกับช่อง dj เจม หนุ่มบ้านนาเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพาพ่อแม่ไปเฮ็ดเมนู เฮ็ดข้าวหนม หรือว่าข้าวต้มบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดข้าวต้มพัด แล้วเฮาสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งนำกันเลย ก่อนเฮาสิเฮ็ดข้าวต้มพัด เฮาก็ต้องไปหม่าข้าวซะก่อนพี่น้อง หม่าข้าวให้มันอ่อนให้มันนุ่มซะก่อน แล้วก็หลังจากนั้นเฮาก็ไปนึ่งมันก่อนเด้พี่น้อง บาดนี้เฮาไปนึ่งมันแกว นึ่งจนว่ามันแกวสุกพู้นแหละบาดนี้ นึ่งจนว่ามันแกวสุกแล้วก็ หลังจากมันแกวสุก เฮาก็เอามันแกวมาตำเด้พี่น้อง ตำให้มันมุ่น แล้วก็ตำไปเรื่อยๆ จนว่ามันแกวอันนี้แล้วพู้นแหละพี่น้อง ตำให้มันมุ่นไปเรื่อยๆ ซุมเพิ่นก็นั่งลมกันไปเรื่อยๆ ตำ ผู้ตำก็ตำ ผู้แกะเปลือกก็แกะ ผู้เว้ากันไปก็เว้ากันไปเรื่อยๆ ตำเว้านัวหัวม่วนกันแหละ ทีมงานเพิ่นตำมันเนาะ ผู้ตำก็ตำไป ผู้เว้าก็เว้า ผู้ดังไฟใส่หวดข้าวก็ดังไปเรื่อยๆ ค่อยแอ่นค่อยลม หลังจากนั้นก็มานึ่งข้าวต่อได้พี่น้องเอ้ย นึ่งจากนั้นก็มานึ่งข้าวต่อเพิ่นว่า จังเจ๊เดือนมันก็ปัดมือปับๆ เพิ่นว่า <laughs> ยิ้มเป้ยๆ เพิ่นกำลังนึ่งข้าวอยู่เนาะ ผู้ตำมันก็ยังบ่ทันได้สำเร็จเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็ตำไปเรื่อยๆ เพื่อข้าวเฮาสุกเนาะ ผู้ตำก็ตำไปเรื่อยๆ เบิ่งเฮ็ดไปเรื่อยๆ เก็บมันเก็บหยังออกจากนั่น เพราะว่าเพื่อเพิ่นว่าสิเฮ็ดให้มันแล้วไวเนาะ มันยังหลายขั้นตอนอยู่ เพื่อสิได้ เพื่อสิแล้วเนาะ ยังเพื่อตำมันแล้ว แล้วก็เพื่อถ้าข้าวสุกข้าวหยัง ผู้ปอกกาบมันออกก็ปอกไปเรื่อยๆ เพิ่นก็ปอกไปเรื่อยๆ ก็นั่งลมกันไปเรื่อยๆ เนาะ หลังจากนั้นก็ตำมันแล้ว แล้วเพิ่นก็เฮ็ด เอาน้ำนะพี่น้อง เฮาบ่ได้คั่วน้ำตาล เพิ่นเว้า เพิ่นบ่ได้คั่วน้ำตาล เพิ่นก็เอาเลยน้ำมาผสมกันกับน้ำตาลประมาณ 1 กิโล หรือว่ากิโลครึ่ง เพิ่นเว้า เอามาใส่กับน้ำ แล้วก็คนให้น้ำตาลมันละลาย เพิ่นก็คนไปเรื่อยๆ เพิ่นเอาซอกมาเบิ่งนี่ เพิ่นว่ายังบ่ทันได้ละลาย เพิ่นว่า คนไปอีก เพิ่นว่ายังบ่ทันได้ละลาย เพิ่นก็คนไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำตาลสิละลาย ผู้ตำมันก็น่าสิสำเร็จแล้ว ผู้นั่งกินก็มีเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็พากันเฮ็ดไปเรื่อยๆ นั่งแล้วก็ผู้คนก็คนให้น้ำตาล ผู้กวนมันก็คนไปเรื่อยๆ นั่งเว้ากันไปก็ยิ้มไปแล้วอยู่เพิ่นก็ได้ ผู้นั่นนั่งพายไฟหวดข้าวพร้อมเฮ็ด เผาไฟหวดข้าวแล้วก็ นั่งแอ่นกันไป เพิ่นก็ลมเรื่องเฮ็ดว่ามันสิแซ่บบ่หรือบ่แซ่บเพิ่นว่า มันสิออกมาเป็นจังหวะใดเพิ่นว่า หลังจากนั้นเพิ่นเฮ็ดแล้ว แล้วก็นึ่งข้าวแล้ว แล้วเพิ่นก็เอามาปะถอกใส่กันกับมันเด้พี่น้องเอ้ย มันที่เพิ่นตำไว้นะ ผู้อายข้าวยังฮวนทวนเป็นตาแซ่บไปได้พี่น้องเอ้ย ข้าวฮ้อนๆ เนาะ นึ่งแล้วเพิ่นมาถอกโลดได้ ผู้เพิ่นก็คนใส่กันอย่างเดียวโลดบาดนี้ โอ้ หน้าหิ้วคิ้วไหม้ได้เพิ่นว่า ไฟมันฮ้อนเด้ มื้อนี้มันฮ้อน อากาศมันฮ้อนแฮงเพิ่นว่า เพิ่นก็คนน้ำตาลไปเรื่อยๆ พี่น้อง คนไป คนไป คนไปเรื่อยๆ ผู้คนก็ได้ ผู้คนข้าวคนไป เบิ่งเนาะ กูอยากฮ้าย กูสิจับถอกลงโลดเพิ่นว่า ถอกจากลงเพิ่นว่า นี่แนวมันง่ายเพิ่นว่า ก็เลยเฮ็ดไปก็คนกวากกวาก คนเบิดสองได้บาดนี้ เพื่อให้มันเข้ากันแล้วบาดนี้ คนให้มันเข้ากันแล้วบาดนี้ ข้าวจากสีขาวมันก็สิเป็นสีอิฐคล้ายๆ กับข้าวก่ำเลยได้พี่น้องเอ้ย ข้าวเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว เพราะว่าน้ำมันที่เพิ่นตำไว้ในเมื่อก่อนมันเข้ามาซึมใส่ในข้าวเด้พี่น้องเอ้ย บาดนี้มันสิออกมาเป็นข้าวก่ำเลยได้ จากข้าวสีขาวๆ บาดนี้ เพิ่นก็คนจนว่ามันเข้ากันคักแน่อีหลีไปแล้วน้องเอ้ย คนไปเรื่อยๆ เพิ่นว่าใส่น้ำกะทิไปอีก เพิ่นว่าเพิ่มความมันความหวานความหอมเพิ่นว่า เพิ่นก็ถอกลงไปอีก ผู้คนก็คนไปเรื่อยๆ ใส่น้ำกะทิเด้ เพื่ออยากให้น้ำกะทิมันเข้ากันคักๆ เพิ่นคนไปเนาะ คนไปเรื่อยๆ เพิ่นอยากให้มันเข้ากันละเอียดดีเด้เนาะ จักหน่อยมันสิบ่ละเอียด มันสิบ่แซ่บเพิ่นเว้า ต้องตีเข้าให้มันคักๆ คนให้มันละเอียด ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังกันเรื่อยๆ เพิ่นเว้า คนไปพู้น คนไป คนไป เอากะทิมาใส่อีกบ่เพิ่นว่า เอา หลังจากนั้นก็คนไปได้พู้น คนมันก็อยากติดแน่เพิ่นว่า คนไปอีก คนไปเรื่อยๆ เพื่อความอยากให้มันแน่ แล้วก็น้ำกะทิ แล้วก็น้ำตาลที่เพิ่นผสมน้ำไว้ในเมื่อก่อน หลังจากนั้นเพิ่นก็เอามาคั่วได้พี่น้อง หลังจากเพิ่นเฮ็ดแล้ว มันเข้ากันทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็เอามาคั่ว คั่วไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำมันสิแห้งแล้วเพิ่นก็คั่ว นั่งคั่วไปเรื่อยๆ ควันไฟก็ควันอุบควันเอ้า เพิ่นฮ้อนก็ฮ้อนเพิ่นว่า จุไฟอีก ควันมันหลายเพิ่นว่า เพิ่นฮ้อน <laughs> นั่งลมไปกันไปเพิ่นว่า มันฮ้อนนี่เพิ่นว่า น่าสิแซ่บเพิ่นว่า เฮ็ดยกโป้ยอกๆ ขึ้นมา เพิ่นว่าเฮ็ดใดก็แซ่บแน่นอนเพิ่นว่า เห็นยกโป้ขึ้นมาเมื่อกี้นี่ คนต่อไปอีก หลังจากนั้นเพิ่นก็สิเอามาคั่วแล้ว เพิ่นก็เอามาหมกได้พี่น้อง มาเฮ็ดหมกพู้นแหละ ห่อ เว้าง่ายๆ บ้านเฮาก็ห่อ เฮ็ดเป็นอันนี้ออกมานี่แหละ เฮ็ดเป็นมัดเป็นมัดนะ ห่อมาเรียบร้อยแล้ว หลังจากหั้นก็ห่อมา ห่อมาเรื่อยๆ ได้พี่น้อง เพิ่นก็นั่งห่อไปเรื่อยๆ ก็นั่งยิ้มแล้วเพิ่นว่า ไผสิห่องาม ไผสิห่อขี้ร้าย เพิ่นว่า หากเบิ่งคือจะบ่มีตัวใดงามจักอัน อยู่เพิ่นห่อมานี่ได้ เพิ่นนั่งลมว่าไผห่องามห่อขี้ร้าย เพิ่นว่า หลังจากที่เพิ่นห่อแล้ว แล้วก็เพิ่นสิ เอาไปนึ่งได้พี่น้อง หลังจากเพิ่นห่อนี่แล้วหั้นนะ เพิ่นก็จะไปนึ่ง คือขั้นตอนสุดท้าย แล้วเพิ่นก็นั่งลมกันไปเรื่อยๆ ว่าไผสิห่องามห่อขี้ร้าย แต่ตอนนี้ขั้นตอนที่นึ่งแล้ว ควันอายตวดๆ ใกล้สิได้กินแล้วบาดนี้ และหลังจากนี้เฮาก็ได้สิ้นสุดลงมาแล้วเนาะพี่น้อง ใกล้สิได้กินแล้ว ก็ขอบมกขอบใจ ก่อนอื่นก็ฝากขอบมกขอบใจให้เข้าไปกดไลค์กดแชร์ทางช่อง dj เจม หนุ่มบ้านนาเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ บาดนี้มาฮอดนี่ก็บ่มีคำว่าหยัง มีแต่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ